อามะ ภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาติตวิสุกัทัสนะมารากันทวิเรปนาธารณมันดนะวิโภ
สาภวตุเตชยมังคลานิมุขิตคาตมติหัตถสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิติปิสังกตมโน
จิตตวาโมนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิ คาทมุทรังอิวะคัมพิเนยจินจายทุตถวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโท
ตันเต
ชะสะภวตุเตชยมังคลานิ วิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรติตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิ
โสปนัน
ทพุชคังวิโพธังมหิติงโพเตนะเถระพุชเกนะตมะปยันโตอิโทปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิ
อาทิ
ทิพุทธเคนสุทัตตาหัมพระมังวิสุทธิจุติเมธิปกาพิธานังญาณคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อาภิพุทธชยมังคลาอันตคาทายโยวาจโนทินะอิเมสารเตมตันเตหิตวานานิกวิวิธานิจุปัสสวานิโมขังสุขังอธิคเมยยนะโรสปัญโย
มหาการุณิโกนาโถ
หิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจ
จวัต
เตนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเรสักยานังนันทิวันตโน
เอวังตวัง
วิจโยโหหิจยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสาพพุทธานังอัคคปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังธรรมจาริสุปทาทินัง
กายกัมมัง
ปะทังกินัง
ประทัง
กินังมะทังกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานนพันตเตปทากิเน
อ้าวจบครับ ว่าไงต่อ
สองสามสี่ห้า ขอโอกาสทุกท่านนะครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะได้กล่าวรายงานนะครับ
ตีของให้แน่สามเทื่อ
ตีคอ นี่หน้าที่พ่อค้าเรื่องค้าครับ บอกมาว่ามาให้ทำงานให้รู้ว่าไปได้ดีอะไรมา เรื่องเรื่องดีอย่าให้มีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีไม่ดีอะไรเกิดขึ้น
กล่าวรายงานเลย
กราบนมัสกราบนมัสการพระเจ้าค่ะ ขอกล่าวคำรายงานพิธีเข้า พิธีเข้าข้าวมัทุปายาต กราบนมัสการค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันขึ้นสองค่ำเดือนสิบสอง ทางวัดลำเพียกของเราได้จัดพิธี กวนข้าว มัทุปายาตขึ้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณี ของเรา ของเราชาวพุทธนะคะ ให้คงอยู่และเป็นการศึกษาแก่อนุชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ ซึ่งในอดีต สมัยครั้งพุทธกาล นางสุชาดาซึ่งเป็นบุตรีของท่าน เสน กุมพีได้ทำการกวนข้าว มัทุปายาต และถวายแด่พระผู้ ภาคเจ้า ก่อนตรัสรู้ พระอนุ สัมมาสัมโพธิฐาน ในมหาปรินิพพานสูตร องค์พระสมเด็จพระผู้ มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าอานนท์ บิณฑบาตสองคราวคือ บิณฑบาตของนางสุชาดา ที่ถวาย ตภาโค ตาโด คถาโค คถาคต ได้ฉันเมื่อก่อนจะได้ตัด สัพพัญญา สุทัตตายานครั้งหนึ่ง และบิณฑบาตของนาย โจร ที่ตลาดได้ฉันแล้ว และปรินิพพาน ครั้งหนึ่ง บิณฑบาตสองคราวนี้ มีผลานิสงส์ มากเสมอกัน มีผลเลิศกว่าบิณฑบาตทั้งหลายอื่นๆ ดังนั้นอาศัยเหตุเหล่านี้ จึงพร้อมใจกันจัดทำพิธี กวนข้าวมัทุปา ปายาตขึ้น เพื่อเป็น พุทธบูชา เพื่อเทิดทูนพระเกียรติคุณ ของพระบรมศาสดาให้ดำรงอยู่คู่พระศาสนา ด้วยกตัญญูกตเวทีทิตาธรรมค่ะ ขอเดชานุภาพพระศรีรัตนตรัยอันเป็น อภิสัยบุญสมบัติ ขอพระบารมีธรรมทั้งสามสิบทิศ ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น และกุศล สุจริตอันเกิดจากกายวาจาใจ ในพิธีกรรมครั้งนี้จงดลบันดาลให้เกิด การลุล่วงไปด้วยดี สวัสดี ขอพระคุณเจ้าที่เคารพ โปรดมีไมตรีจิตแผ่เมตตา
สาธุสามครั้ง
สาธุสาธุ
รดน้ำมนต์ให้เราเลยจ้ะ เดี๋ยวรดน้ำมนต์ให้เรา
เลยลงไปแล้วลดเลยลงไปแล้ว
ตอนนี้พระคุณท่านจะได้ ประพรมพระพุทธมนต์นะครับให้รอบบริเวณนะครับเพื่อความศักดิ์สิทธิ์ ในพิธีกรรมอันเป็นมงคลในครั้งนี้นะครับขอทุกท่านจงเจริญไปด้วยอายุวันะสุขภละทุกท่านทุกคนเถิด
ทิตาปัลลังเกสีเสปะ โมคะเลอภิเสเก สัพ อานังอัคคัปปะโตปะโมทติสุนัขตังสุมังคลัง อุป มุติตังสุขโนสุ
อาจารย์นางสุชาดาเรียนเชิญด้านนี้นะครับ
ธรรมจาริ ทักขินังกายกัมมังวาจา
นางสุชาดาจะได้เป็นคน นำเอาน้ำ น้ำนมน้ำมงคลเทลงไปก่อน
อาจารย์เอาน้ำมนต์มาให้นะ
น้องๆที่เป็นสาวพรหมจารีเด้อ ไปถือผ่าน เครื่องปรุงต่างๆนะครับ ถือของปรุงต่างๆเอาใส่ตักใส่ ใส่ตักใส่ ให้ให้ ตักใส่ เอาทัพพีมาเตรียมตัก
เออมันจะนี่ มีจานมีอะไร ครับ เอาเอาน้ำกะทิมาลง
เดี๋ยวลูกถือไปก่อนถือไปยืนยืนยืนด้วย
ไม่เป็นไรครับเราทำด้วยใจอย่างนี้เรามีบุญกันทุกคนนะครับ เราเริ่มนะครับเริ่มที่ดีก็ต้องเป็นมงคลนะครับ การทำมงคลอะไรในวันนี้ล้วนแต่เป็นมงคลของเราทุกคนนะครับโดยท่านพระอาจารย์ ได้เมตตาให้ดำริ ในการกวนข้าวทุปายาสหรือว่าข้าวทิพย์นี่เป็นพิธีขลังพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับมีตั้งแต่สมัยพุทธกาลเป็นต้นมาเนาะเราทุกคนในวันนี้มาร่วมนะครับมาร่วมสืบสานประเพณีที่ดีของเราชาวพุทธนะครับ
เอาเอาขันมาใส่เลยเดี๋ยวค่อยใส่นั่นที่ละอันนะ
เรียงกันเลยครับแม่คุณแม่สี่ท่านเรียงมาเลย เราตั้งกะทิใส่พร้อมกันกะทิให้หลัง ใช่ป่ะแกก็เทเหมือนกันเลยแต่ว่า คนแต่สองคนช่วยหามอันนี้นะผู้ชายผู้ชายเนี่ยผู้ชายสองคน ไม่ใช่
สองคนตั้งเลย
เราตักเองแต่ว่าให้ให้ อ่าผู้ใดมาหาให้นะเราเรา หาอะไร
ถ้าลาไปไหนเมื่อกี้ยังเห็นอยู่
มีขาวสองคนที่วันนั้นน่ะ ที่ถ่ายรูป
ใช่ไหม
ลำดับแรกนางสุชาดา อาจจะได้นำกะทิเนี่ยเป็นโอสถทิพย์ลงไปนะครับ นิมนต์พระอาจารย์ชยันโตให้หน่อย นิมนต์พระอาจารย์ชยันโตนะครับในขณะที่นางสุชาดาได้เท อาหารทิพย์ลงไปนะครับ
โตโพธิยาโมเล ยานังนันทิวา เอวังตวัง วิจโยโหหิจยาสุจยมังคะ อปราจิตปัน สีเสปะวิโก ใช่แกเท เสเตสาพระพุทธา อาคาปะโต ปะโม เอตุนาคาตังสุมัง สุปปาตังสุติ สุขโนสุโหโตจะเมตัง
ทำต่อกระทำต่อกะทิไปกะทิไป กะทิไปกะทิ
ประทาทินังมโนกัมมังปณิทิเต ปทาคินาปทา นิกาตวา มันเต ระทา
คนนี้คน
คนละฝั่งลูก ยาโม อากยานัง เอวังตวัง โหหิจยาสุจย อปราชิตปัลลังเกสี ปรตวิโภคะเรอภิเส สัพพพุทธานังอาคาปะโต ประโม ทาตังสุมังคลังสุปปะ สุโหติตังสุขโนสุโหโตจักขุเย พระมจาริสุปทาขินังกายกรรม วาจากรรมังประทา ประทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตประทาขินังประทาขิ นิกาตวานรพันตเท ปทาคิเน ชยันตุโพธิยาโมเลสากยานังนันทิวัต เอวังตวังวิเตโหหิจยาสุจยมังคัลอปราชิตปัลลังเกสีปรตวิโภคะเรอภิเส สัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนังขาตังสุมังคลังสุปปา สุโหติตังสุขโนสุโมโตสังสุยิตังพระมะ ทินังกายกรรมังวาจากรรมังประทาคินังประทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตประทาคินังกาตวานารพันตเต ประทาคิเน
แล้วก็ช่วยกันนำเอาวัตถุนะครับมาเทใส่เลยนะครับ ตอนนี้ก็
มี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 ถวายปัจจัยพระอาจารย์ไหมมีถวายไหม
เอาพอแล้วพอแล้วที่นี่นะไอ้เดียเออ เอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เออ เออ
ตอนนี้เด้อให้คนกวนก็กวนไปก่อนเดี๋ยวรับพรก่อนเด้อรับพรแล้วก็กราบลาพระก่อน นะครับ ต่อไปก็เตรียมตัวรับพรนะครับ
อย่าเดินไวทั่วเดินไวควันมันก็หมุนแล้วเนาะเดินช้าเดินช้า อย่าอย่าไปบังพัดลมเดี๋ยว พัดลมข้างในก็เหลืออยู่เด้
เนาะพัดลมมาขยูเนาะ
ฮะ เดี๋ยว
ตอนนี้
บังออกมาข้างนอกนู่นน่ะ
เดี๋ยวรับพรก่อนเด้อรับพรก่อนคุณแม่จ๋า คุณแม่จ๋าได้รับพรก่อนได้ท่านที่ไหนก็ได้รับพรเด้อ
ยะถาวาริหา
จ้าไปลูกจ้าไปจ้าไปนั่นไป
ปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิตังปฏิตังตุมหัง
ดูไปลงนะ
ขิปเมวะสมิจโตสเวสตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
เออเดินเอาลูกเดินเอา
อาตสุมาเต ภวะวันตรายโยสุขีที ยุโก
เออมาค่ะลูกเดิน
อภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาพระจายโนจาตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง
ขวนดาลงดา
ภะลัง
สาธุ เอากราบลาภาพพร้อมกันนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
เออยืนเอายืนเอา ทางพื้นออกจากกัน
ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อย่าเพิ่งจู้เข้าไปเถอะถ้ามันไม่ติดมันควันไหล
สังฆังนะมาม
ใส่เข้าไปเรื่อยๆเอามันถึงจะไม่ค่อยมีควัน
ิ
ไม่ต้องไปจู้กันมา
นี่เห็นไหมเหมือนเตานี่เห็นไหมจู้เข้าไปเรื่อยๆอ่ะไฟมันลุก เอาเถอะ
เอาลูกแล้วลูกแล้วลูกแล้ว โอ้ย ถ้านั่นก็เอาห่างทุกคนมันเดิน
แม่นต้องเอาไม้หนาสามออกมันควันไม้หนาสาม
เออยืนมองเดี๋ยวลูก
เมื่อวันนี่แล้วไม่พอแล้ว คนเมื่อวันนี่แหละคนคนอ่ะ
เออ ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน เดี๋ยวเริ่มดีก็ได้ดีหมดแหละ ค่อยๆทำไป เดี๋ยวก็ดีเองเดี๋ยวก็ซึมซับเอง ครับ
แล้วก็ดีขึ้นเอง
ครับ